สนับสนุนโดย g ีวิ w ถ้าไม่อยากคอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจเลือกใช้เคสและพาวเวอร์สป라이์ Gview a s r o มาเฉพาะที่เกมเมอร์และ,ะ overclocker เลือกใช้และ a d v i ว e มากกว่าที่คุณคิดสวัสดีครับอยู่กับพวกเรา Workzone TV นะครับวันนี้อยู่กับนัทมิสเตอรี่ครับผมก็เจอพวกเราเป็นประจำทุกวันนะครับที่หน้าเว็บไซต์ workzone.com นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็มีโปรดักที่มาอยู่ตรงหน้าเราอีกแล้วซึ่งก็ห่างหายกันเป็นนานเลยนะครับวันนี้ก็มากันอีกแล้วนะครับก็เรียงกันไปตับเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะครับก็หลังนี้ก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่ใช่อะไระที่ไหนเลยนั่นก็คือ CPU นั่นเองนะครับก็ <c oughs> <c oughs> ซึ่งคําเหล่านี้จะได้ยินบ่อยมากตามต่างจังหวัดหรือแถวบ้านผมเนี่ยมีลุงเห็นสี่เหลี่ยมๆใหญ่ยยยๆอย่างเงี้ยเอา CPU ไปไหนะลูก <c oughs> คือถ้า CPU ตัวเท่านี้เนี่ยนึกภาพไม่ออกเลยว่าซิงจะจะเท่าไหนนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ต้องไปอธิบายให้ลุงม,มาฟังว่านี่คือเคสนะฮะ CPU มันจะเป็นตัวเล็กๆอยู่ข้างในเคสแต่ตามต่างจังหวัดนี่ก็รวมเหมารว,วมไปเลยยกไปทั้งอันทั้งเคสทั้งเครื่องอะวางไว้ที่ร้านเป็นไรอะ CPU เสียพวกหรือถัาข้างในเลยนะฮะนะครับวันนี้ก็เคสนะครับ จากทาง t h e r m o t e c คนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่มาอยู่กับเราแล้วก็โอ้โหขนาดมาัคือมาขนาดนี้แน่นอนแหละเคสเทอร์โมเทคเนี่ยเขาจัดเต็มเขามีการจัดวางเลยเยอร์กันดีไซน์ให้ชาวมอดมดดิ้งเคสทั้งหลายเนี่ยสามารถตกแต่งแล้วก็จัดเต็มกับเคสของเขาได้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นตัวนี้เลยก็คือ t h e r m o t e c ค V c คอ V V51 นะครับคอแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีคอ V71 มาให้ดูกันนะครับ ก้อนนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะเรามาดูกันเลยว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างดีไซน์จะเป็นยังไงนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีไซน์ด้านหน้านะครับก็จะคงสไตล์ของคอวีไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับตัวคอวีหนึ่งคอวีเจ็ดหนึ่งตอนนี้คอวีห้าหนึ่งนะครับก็จะเป็นตะแกรงเหล็กนะครับเจาะรูด้านในก็จะมีช่องรังผึ้งนะครับเพิ่มความแข็งแรงมีโลโก้ทีทีอยู่ด้านหน้านะครับเรียบรู้เรียบรู้นิดหนึ่งนะครับด้านบนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น อพอตเชื่อมต่อแล้วก็ไดเบร์นะครับไดเบร์5้านี่สช่องนะครับพอตเชื่อมต่อยี่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับรวมไปถึงปุ่ม power ปุ่มรีเซ็ตนะครับก็เรียงรายกันเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น usb 3.0มนย์ในอร์ตนะครับปุ่ม power หนึ่งพอตไฟ led 1จุดนะครับปุ่มรีเซ็ตหจุดนะครับแล้วก็3.5มมิลิเมตรหูฟังไมโครโฟนนะครับอย่างละ1พอร์ตนะครับบริเวณด้านหน้าตรงนี้ครบเครื่องเลยบริเวณด้านหน้านะครับบริเวณด้านหน้าก็มีพื้นที่ของการติดตั้งพัดลมไว้ระบายอากาศนะครัััับตตตตววใหญ่่่อยยาาางง20ซมเนีสรถิดด้้ไ1 นะครับ14เซน2ตัวนะครับหรือ12เซนตัวเล็กเนี่ยได้3ตัวนะครับแน่นอนถ้าเกิดว่าติดตั้งพัดลมได้ขนาดนี้นะครับชุดน้ำหรือ radiator เนี่ยคุณสามารถยัดได้เต็มที่เลยสูงสุดเนี่ย42เซนติเมตรนะครับหรือชุดเล็กเนี่ยก็จะเป็น36เซนติเมตรก็คือ3ตอน,นะฮะทีนี้พอเราเปิดมาดูด้านในนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าค่อนข้างที่จะโอโถมกว้างขวางนะครับก็สามารถตกแต่งแล้วก็ โอ้โหจัดอะไรได้หลายๆอย่างเลยด้านในนะครับแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยเทอร์โมเทคเนี่ยเขาออกแบบบริเวณในส่วนของไดเบย์เนี่ยให้มันจัดจัดตกแต่งได้3แบบนะครับสแบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คืออย่างนี้เลยอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับแบบที่2นะครับท้้งล่างนี่โล่งเลยนะครับโล่งเลยแบบที่3นะครับก็จะเว้นช่องว่างตรงกลางนี้เผื่อใครมีกัดจอยาวๆเนี่ยนี่เลยนะครับใช้วิธีนี้ได้นะครับทีนี้วิธีการใช้งานไดเบย์นะครับ ก็วิธีการดึงออกนี่ก็จะเป็นแบบพอดสวับอย่างนี้นะครับก็วางฮาร์ดดิสต์ลงไปไม่ต้องมานั่งขันสกูขันน็อตแต่อย่างใดวางปุ๊บให้มันลงล็อกเสร็จปุ๊บคุณก็เสียบเข้าไปปัป๊บนะครับนี้ก็ล็อกนะครับทั้ง5ช่องที่เขาให้มาเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันหมดเลยนะครับส่วนไดเบด้านบนนะครับค่อนข้างจะเป็นมาตรฐานของทีทีเขานะครับก็เป็นแบบกดลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องมานั่งขันน็อตขันสกูนะครับ เสียบเข้ามาล็อกแก๊กเลยนะครับจะดึงออกก็กดดึงออกไปง่ายๆเมนบอร์ดครับนี่พื้นที่ของการติดตั้งเมนบอร์ดแน่นอนเมนบอร์ดขนาดใหญ่ๆ ATX เนี่ยรองรับได้สบายเลยตัวเล็กๆไม่ต้องพูดถึงนะครับเหลือเฟือเลยนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพื้นที่ที่เหลือเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเดียกว้างขวางนะครับแล้วก็มีพื้นที่ของการจัดเก็บสายไฟนะครับมีช่องจัดเก็บสายไฟเนี่ยสช่องใหญ่ๆนะครับลามมาดูทางด้านหลังนะครับว่าเวลาเราติดตั้งเมนบอร์ดนี่ลักษณะจะเป็นยังไง นะครับก็ประมาณนี้นะครับสายไฟจะถูกจัดเก็บด้านหลังบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องของการติดตั้งฮิตซิงค์นะครับซึ่งเวลาเราติดตั้งเนี่ยมันจะต้องยึดทางด้านหลังด้วยนะครับก็ทําช่องมาใหญ่ๆอย่างนี้ก็สบายเลยนะครับทีนี้ครับพื้นที่ของการติดตั้งก๊์ดจอครับก๊์ดจอนะครับพื้นที่ของการติดตั้งเนี่ยโหสบายเลยนะครับเราก็โหเคสตัวใหญ่ๆอย่างนี้กร์ดจอมันมี สามสิบสี่สิบเซนมันวายนะครับตัวนี้ก็โอ้โห و, เป็นหมื่นแหละนะฮะเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่นะครับพื้นที่ถ้าเกิดว่ามันชนแหลกฮาร์ดดิสก์นเนี่ยก็ประมาณสามสิบสี่เซนครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการพื้นที่เพิ่ม,มอีกการ์ดคุณใหญ่มากๆนี่เลยห้าสิบเอ็ดเซนติเมตรครับพื้นที่ของ power supply นะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ power ลูกธรรมดาเนี่ยโอ้โหสบายเลยเหลือเฟือเลยมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบเอ็กต้าโอ้โหตัวใหญ่ขึ้นมา ก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับหรือใครที่ใช้เป็นแบบ power ตัวใหญ่ๆแบบโอ้โหคือมันมีนะตัวใหญ่ๆขนาดนี้นะครับอุตสาหกรรมอะประมาณเนี้ยก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับหายห่วงเลยตัวนี้เรื่องของ power สำหรับด้านหลังนะครับบริเวณนี้นะครับพื้นที่เซอร์ไพรส์ที่ผมบอกเนี่ยนี่เลยจะอยู่ตรงนี้นะครับนอกจากในส่วนของแหล็กฮาร์ดดิสด้านหน้า5ช่องที่เขาให้มาแล้วเนี่ยด้านหลังยังสามารถติดตั้งได้อีก2ช่องนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับนี่ฮะนี่นะครับก็ติดตั้งได้ทั้งฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่แล้วก็ SSD เนะครับเพียงแค่คุณใช้ตัวตัวแรกของมันนะครับก็สามารถยึดตั้งได้นะครับ2จุดชุดของสายนะครับก็มากันครบเลยแพทเทิร์นเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Power s ร์สวิต e ์ร t เซ i ตสว led ต่างๆนะครับออดดโอ usb 2 usb 3พร้อมหน้าพร้อมตากันเลย อุปกรณ์บันเดิลครับชุดแรกเลยจะเป็นน็อตสกูเคเบิลไ e นะครับลำโพง b ัสเซนนะฮะชุดต่อมานะครับก็จะเป็นชุดคู่มือนะฮะพื้นที่ด้านบนนะครับเราไม่ได้พูดทีแรกแต่เรามาพูดทีหลังนะครับก็จะเป็นพื้นที่ของอช่องระบายอากาศนะครับก็จะมีตะแกรงลังพึ่งช่องลังพึ่งเล็กๆนะครับเหมือนกับมุ้งลวดนะครับแล้วก็ความพิเศษของเขานี่ทีทีเขาชอบทําแบบนี้ออกมานะครับก็จะสามารถถอดออกได้เพราะว่า มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็มันจะยึดอยู่กับตัวเหล็กของโครงสร้างของตัวเคสนะครับสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เพราะเห็นด้านในปุ๊บโอ้โหแน่นอนเลยขามดชอบเลยอย่างนี้นะครับก็ตรงนี้เนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมตัวใหญ่เลยนะ10-20เซนเนี่ย2ตัวนี่20เซน2ตัวนะครับหรือ14เซนเนี่ยได้3ตัว1 2 3หรือ12เซนเนี่ย ก็ได้3ตัวมหมันนกัน1องนะครับเรื่องของชุดน้ำนี่หายห่วงเลยนะครับเต็มที่เลย42เซนตอนใหญ่ๆนะครับ2ตอนตอนเล็กเนี่ยได้3ตอน36เซนนะครับหายห่วงเลยด้านบนนี่เป็นไงครับสำหรับ t h e r m o t e c e c o r e v 5 1ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเคสขนาด mid tower นะแต่ความรู้สึกเราเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น full tower ตัวใหญ่เลยอะแต่ขนาดมันคือ mid tower ถ้า full tower มันต้อง v 7 1 อันเนี้ยมิ t ทาวเวอร์ถ้ามินิมินิหน่อยก็ c อ V1 V1 โอ้เขําทำมาทุกไซส์เลยซีรีส์นี้นะครับแล้วก็มันมันใหญ่อะ่ะมันใหญ่แล้วก็มันค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะครับการจัดวางเลยเยอร์การเพิ่มนู่นนี่นั่นให้ใช้งานเดีย๋ยค่อนข้างที่จะเต็มที่นะครับก็น่าจะตอบโจทย์สําหรับขามอดขาตกแต่งเคสทั้งหลายเนี่ยตัวนี้นะครับด้วยดีไซน์ด้านหน้าแบบเรียบๆสไตล์ของซีรีส์คอของเขานะครับก็ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับลองไปหาดูกันได้นะครับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอบคุณ t h r m o t e c ท t เทคโนโลยีนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้อันบ็อกให้แฟนๆได้ดูกันนะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเจอกันใหม่เทปหนะ้าสวัสดีครับ